ฝึกซ้อมหนีไฟเมื่อวานนี้昨日ณโ訓練をしกคุณตความร้อนเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง 熱はエネルギーの一種である日光からエネルギーを得る。 จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้มแล้วฝนก็ตกสู้ลงมาท้องฟ้าก็มืดครึ้มแล้วฝนก็ตกสู้ลงมาฟ้าก็มืดคล รอเท่าไหร่ก็ไม่มางั้นจะกลับก่อนいくら待っても来ないから先に帰ります ตู้เย็นมันเก่าก็เลยเสียงดังหนวกหูฟุ้ยเลโซโกดะคราโอตกาอุรซาย บริษัทนี้มีกฎระเบียบเข้มงวดこの会社には硬いルールがあるเขาปิดประตูดังปัง 彼はドアをピシャッと閉めたみちが分からなくてうろうろ歩き回った。 今今なりもりもり食べて大きくなってね。